หากมองย้อนกลับไปในรอบ 20 ปีที่ผ่านมา โลกเราเผชิญโรคระบาดใหญ่มาอย่างน้อย 6 ชนิด และปัจจุบันเราก็กำลังเผชิญความท้าทายอย่างหนักหน่วงที่สุดอีกครั้ง จากสถานการณ์ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19 ที่จำนวนผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตทั่วโลกโดยรวมยังคงเพิ่มขึ้น และส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในทุกระดับอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งยังมีโอกาสที่จะกลับมาเกิดซ้ำอีก จากสถานการณ์ของโรคระบาดชนิดใหม่ที่อุบัติขึ้นมา โลกเราต้องเผชิญความอดอยากทุพโภชนาการ และปัญหาในเรื่องการเข้าถึงระบบสาธารณสุขมูลฐาน ยิ่งทำให้เราทุกคนต้องตระหนักถึงผลกระทบทางด้านสุขภาพที่มีต่อสวัสดิภาพ ความปลอดภัย และความมั่นคงของมนุษย์ เราจึงไม่อาจปฏิเสธได้เลยว่า การสาธารณสุขนั้นเป็นหนึ่งในเป้าหมายของการพัฒนาของสหประชาชาติมาโดยตลอด ประเทศไทยให้ความสำคัญในเรื่องศักยภาพ บทบาท หน้าที่ และความรับผิดชอบในฐานะสมาชิกหนึ่งของประชาคมโลก จึงได้กำหนดให้การสาธารณสุขเป็นหนึ่งในสาขาหลักในการให้ความช่วยเหลือ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ และส่งเสริมความร่วมมือทางด้านวิชาการกับต่างประเทศมาอย่างต่อเนื่อง โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการขับเคลื่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักการ3ห่วง 2 เงื่อนไข
แบ่งปันกันนะคะมีแล้วก็แบ่งปันคนอื่นได้โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงที่มีอะค่ะ หมอว่าน่าจะช่วยเหลือกันได้ให้สังคมปลอดภัยทั้งในภาวะโรคระบาดหรือว่าในภาวะภัยพิบัติต่างๆก็จะมีข้อตกลงว่าจะต้องช่วยเหลือกัน นั่นก็คือว่าถ้า ประเทศของเพื่อนบ้านเกิดการระบาดของโรคอันไหนที่เราช่วยได้นโยบายกระทรวงสาธารณสุขก็จะต้องเข้าไปสนับสนุนถ้ามีกระทรวงต่างประเทศเข้ามาก็จะยิ่งทำให้การทำงานเนี่ยง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณไทก้าด้วยนะคะที่สนับสนุนให้มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับ เพื่อนบ้านอย่างเป็นรูปธรรมจริงๆอะค่ะเพราะถามว่าถ้า การที่มีกระทรวงต่างประเทศโดยเฉพาะไทก้าทำให้การทำงานร่วมกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเริ่มจากพม่าแต่หมอเชื่อว่าก็จะมีประเทศอื่นๆอีกที่ไทก้าต้องการจากความร่วมมือร่วมกันกับกระทรวงสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นลาวเขมรที่ไกลไปหน่อยก็เช่นภูฏานซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยหมอเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนร่วมภูมิภาคแล้วก็ร่วมโลกเดียวกันนะคะ
ประเทศไทย ได้ให้ความร่วมมือเพื่อการพัฒนาด้านสาธารณสุขของประเทศคู่ร่วมมือ โดยมีเป้าหมายเพื่อแบ่งปันองค์ความรู้และความเชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขของไทยให้เป็นที่ยอมรับในเวทีระหว่างประเทศ โดยได้ดำเนินการผ่านการให้ทุนฝึกอบรมระยะสั้นด้านสาธารณสุข และการให้ทุนระยะยาว ประมาณปีละ 10-15 หลักสูตร แก่บุคลากรในด้านสาธารณสุขกว่า 300 คนในกว่า 100 ประเทศ และยังได้ให้การสนับสนุนให้บุคลากรด้านสาธารณสุขของประเทศต่างๆ เข้ามาศึกษาในระดับปริญญาโทที่ประเทศไทย ปีละ 10-15 ทุนในสาขาต่างๆ นอกจากนี้ประเทศไทยได้พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านสาธารณสุขให้แก่ประเทศต่างๆ โดยการพัฒนาโรงพยาบาล และการสนับสนุนอุปกรณ์ที่จำเป็น ความสำเร็จด้านการสาธารณสุขของไทยในการเผชิญปัญหา ฟันฝ่าอุปสรรค และคงรักษาพลวัตทางการพัฒนาที่ยั่งยืนทั้งหมด มิได้ได้มาด้วยความบังเอิญ แต่เกิดจากการวางแผน สั่งสมประสบการณ์ ความช่วยเหลือ และความร่วมมือร่วมใจกันของทุกฝ่าย ส่งผลให้ศักยภาพในด้านการสาธารณสุขของไทย จึงเป็นที่ยอมรับและชื่นชมไปทั่วโลก